ตัวเลขสถิติทางการจีนแสดงว่า อินเทอร์เน็ตในทุกสิ่งหรือ IoT กำลังพัฒนาเติบโตอย่างรวดเร็วในจีน โดยจีนประสบผลงานที่ดีในด้านการนวัตกรรมทางเทคโนโลยี และการประยุกต์ใช้ข้ามอุตสาหกรรม รายงานสมุดปกขาวว่าด้วยเศรษฐกิจดิจิทัลทั่วโลกที่ประกาศเมื่อเร็วๆนี้แสดงว่าข้อมูลถึงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ การประยุกต์ใช้ IoT ในจีนมีจำนวนถึงกว่า สามพัน ล้านราย สร้างสถิติสูงสุดใหม่ ตัวเลขสถิติจากรายงานสมุดปกขาวแสดงว่าจนถึงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา จำนวนฐานโทรคมนาคมของจีนมี สิบเอ็ดล้านเก้าแสนสามหมื่น แห่ง มีสมรรถภาพเชื่อมโยงที่แตกต่างกัน สามารถสนองความต้องการทางการประยุกต์ใช้ของอุตสาหกรรมที่ต่างกัน จนถึงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ผู้ใช้บริการ IoT ของทั่วประเทศจีนมีจำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล้านราย โดยจีนได้เสร็จสิ้นการสร้างสรรค์สิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานทางอินเทอร์เน็ตที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางที่สุด และมีฟังก์ชันที่ดีที่สุดของโลก ตัวเลขสถิติยังแสดงว่าปีนี้ยอดมูลค่าเศรษฐกิจดิจิทัลของจีนจะมีเกิน เจ็ดสิบ ล้านล้านหยวน หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านล้านบาท ขยายตัวมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์